ค่ะพาไปดูในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพื่อกระจายข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์และคณะเข้าพบนายกอบจ.ยะลาเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่พร้อมหารือการประชาสัมพันธ์ข่าวสารดีๆในพื้นที่ค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์และคณะลงพื้นที่จังหวัดยะลาเพื่อคารวะนายมุกตามะทานายกอบจ.ยะลา และรองนายกอบจ.ยะลาค่ะเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่และพูดคุยการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐในโครงการเกลอภาคีเครือข่ายท้องถิ่นทางด้านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้กล่าวถึงโครงการเกลอถือได้ว่าเป็นการออกแบบมิติการทำงานร่วมกันค่ะระหว่างภาคีเครือข่ายภาครัฐและหน่วยงานท้องถิ่นภายใต้การลงนามความร่วมมือกับอบจ. 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างจังหวัดสงขลาตรังพัทลุงสตูลปัตตานีนราธิวาสและจังหวัดยะลาในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ก่อนที่จะเดินทางค่ะไปนิเทศการทำงานต่อที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา เพื่อที่จะพูดคุยและหารือการทำงานพร้อมเดินหน้าแผนงานเชิงรุกในปีงบประมาณ 2565 และประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจอันดีให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ